สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับ Teacher ลัคนานะคะ ในวันนี้ Teacher ลัคนาจะมาสอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มเรียนเรื่องใหม่นะคะ ต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือกระบวนการทำงานแบบวนแบบวนซ้ำนะคะ กระบวนการทำงานแบบวนซ้ำนะคะ มีลักษณะเป็นแบบไหน นักเรียนมาดูกันเลยค่ะ นักเรียนคะ เกมนะคะ หรือปัญหาหลายปัญหาจะทำงานแบบวนซ้ำและมีเงื่อนไขอยู่ภายอยู่ภายในนะคะ เช่น การค้นหานะคะของในกล่องจนกว่าจะพบของที่ต้องการ การเก็บขยะนะคะ ต้องเก็บจนกว่าขยะหมดนะคะ การปูกระเบื้องบนพื้นจนเต็มพื้นที่นะคะ การทำงานแบบวนซ้ำนะคะ จะทำงานวนซ้ำไปเรื่อยๆ จนครบตามที่เงื่อนไขได้กำหนดไว้ให้นะคะ อย่างเช่น นักเรียนดูในรูปภาพนะคะ การเก็บขยะนะคะ ทำงานแบบวนซ้ำยังไงนะคะ ก็คือเหมือนนักเรียนนะคะไปเก็บชิ้นที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เก็บชิ้นที่หนึ่งมาใส่ถังขยะอ่ะ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นนักเรียนก็ต้องตรวจสอบก่อนว่า มันสะอาดหรือยัง หรือขยะหมดหรือยัง ถ้ายังนะคะ เราก็ต้องไปเก็บขยะชิ้นที่สองขึ้นมาอีกนะคะ เก็บวนไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าขยะจะหมดหรือมันจะสะอาดมันสะอาดนะคะ ถึงจะจบการทำงาน นี่จะเป็นลักษณะของการทำงานแบบวนซ้ำนะคะ โอเคนะคะ อ่า คราวนี้นักเรียนมาดูนะคะ ลักษณะนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งเลยค่ะ การเก็บขยะ อ่า มาดู เมื่อต้องการเก็บขยะนะคะ จะต้องเก็บขยะในบริเวณนั้นไปเรื่อยๆ จนกว่าขยะในบริเวณนั้นจะหมดหรือสะอาด โดยเขียนเป็นอัลกอริทึมและผังงานได้ดังนี้ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เดินไปบริเวณที่มีขยะนะคะ หลังจากนั้นเก็บขยะนะคะ นำขยะใส่ถัง ตรวจสอบว่าขยะบริเวณนั้นหมดจริงหรือไม่ ถ้าไม่จริงให้กลับไปคำข้อที่หนึ่ง ถ้าจริงให้จบการทำงานนะคะ ลักษณะการทำงานจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า นักเรียนมาดูในผังงานนะคะ ในผังงานนะคะ ไปที่เริ่มต้นนะคะ เดินไปบริเวณที่มีขยะ นะคะ หลังจากนั้นก็เก็บขยะ นำขยะไปใส่ถังขยะ มีการตรวจสอบว่านะคะ มีการตรวจสอบว่าขยะแบบบริเวณนั้นนะคะ หมดจริงหรือไม่นะคะ ถ้าไม่จริงเราก็เลื่อนกลับไปนะคะ มีลูกศรโยงไปเดินไปเก็บขยะเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดว่า ขยะบริเวณนั้นหมดแล้วหรือสะอาดสะอาดแล้วนะคะ เงื่อนไขกลายเป็นจริงก็คือจบการทำงาน โอเคไหมคะ ต่อไปค่ะมาดูตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ถ้าต้องการปูกระเบื้อง สีเรียงกันไปเรื่อยๆนะคะ คือ แดง น้ำเงิน เหลือง เขียว แดง น้ำเงิน เหลือง เขียว ดังภาพนะคะ แดง น้ำเงิน เหลือง เขียว ดำเนี่ยค่ะ ปูไปเรื่อยๆเลยนะคะ และต้องการเรียงต่อกันไปเรื่อยๆ เป็นจำนวนทั้งหมด สิบสี่ แผ่น อยากทราบว่าแผ่นที่ สิบห้า จะเป็นกระเบื้องสีอะไร อ่า เรามาลองแก้ไขปัญหาตรงนี้ดูนะคะ นะคะ การแก้แก้ปัญหานี้นะคะ จะต้องพิจารณาปัญหาอย่างละเอียด คิดหาความสัมพันธ์ต่างๆก่อนนะคะ โดยการเรียงข้อมูลตามโจทย์ที่กำหนดไว้นะคะ จะเป็นเงื่อนไขและกฎเกณฑ์ของปัญหานี้ จากการปูกระเบื้องนะคะ เราสามารถเขียนรูปแบบของกระเบื้องต่างๆเป็นข้อมูลนะคะ อย่างเช่น อาจจะแทนเป็นตัวเลขก็ได้นะคะ นักเรียนมาดูในตารางเห็นไหม อ่าเขาแทนสีกระเบื้องนะคะ เป็นตัวเลขนะคะ สีแดงก็จะเป็นเลขหนึ่ง สีน้ำเงินก็จะเป็นเลขสอง สีเหลืองก็จะเป็นเลขสาม และสีเขียวเป็นเลขสี่นะคะ คราวนี้เราก็ลองมาทำงานดูนะคะ เมื่อพิจารณาปัญหาต่อไปนี้แล้ว การปูกระเบื้องจะกะจะคล้ายการนับเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ วนไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ สิบห้า ตัวเลขนะคะ แล้วจะพบว่าการนับครั้งที่ สิบห้า ตรงกับหมายเลขอะไร หมายเลขสามนั่นเองนะคะ ซึ่งกระเบื้องสีที่เป็นหมายเลขสามก็คือสีอะไรคะ อ่า ในนี้ก็คือจะเป็นสีเหลืองนั่นเองนะคะ โอเคไหม เข้าใจไหมคะ ก็คือเป็นการแทนตัวเลขอะค่ะ ใส่เข้าไปในสีนะคะ แล้วก็จะมีการนับไปเรื่อยๆ จนถึงครั้งที่ สิบห้า ถ้าถึงครั้งที่ สิบห้า แล้วเรามาเราก็มาดูว่ามันตรงกับสีอะไร ตรงกับเลขอะไร และเลขอะคือสีอะไรนะคะ ก็คือคำตอบที่เราจะได้นั่นเอง โอเคไหมคะ ต่อไปต่อเลยนะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ ผึ้งเก็บน้ำหวานนะคะ เราต้องการเขียนโปรแกรมสั่งงานให้ผึ้งอะค่ะเดินไปเก็บน้ำหวานดังภาพ จะเขียนคำสั่งได้อย่างไรนะคะ วิธีแก้ปัญหาก็คือพิจารณาจากปัญหาของผึ้งก่อนนะคะ จะพบว่ามีน้ำผึ้งนะคะอยู่ที่ดอกไม้อะค่ะสองตำแหน่ง แต่ละตำแหน่งนะคะ เราจะต้องเก็บน้ำหวานทั้งหมดสองครั้งนะคะ ซึ่งเราจะสามารถเขียนเป็นอัลกอริทึมนะคะ สั่งงานได้ดังนี้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะไปก็คือสัญลักษณ์เริ่มต้นก่อนเลย ห้ามลืมนะคะ ตรงนี้ต้องเป็นเริ่มต้น หลังจากนั้นผึ้งจะเดินไปข้างหน้า ตัวผึ้งตัวนี้ค่ะ จะเดินไปข้างหน้า พอเดินไปปุ๊บมันเจอดอกไม้ใช่ไหมคะ ในดอกไม้มีน้ำหวาน เขาให้เก็บน้ำหวานสองครั้ง ก็จะมีขั้นตอนการเก็บน้ำหวาน เก็บน้ำหวานนะคะ ต่อไป เมื่อเดินอันนี้เก็บหมดแล้ว ก็เดินไปข้างหน้าอีก ไปเจอดอกไม้ดอกที่สองนะคะ แล้วก็เก็บน้ำหวาน เก็บน้ำหวาน นี่คือลักษณะของ การทำงานนะคะ เราไปดูต่อนะคะ ว่าถ้าเกิดเขียนเป็นอัลกอริทึมเนี่ย จะต้องเขียนยังไงนะคะ มาดูกันเลย อ่า อัลกอริทึมนะคะ เริ่มต้น หนึ่ง ทำซ้ำสองครั้งนะคะ ไปข้างหน้า เก็บน้ำหวาน เก็บน้ำหวาน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ก็หมายความว่าเราอะค่ะ ทำเหมือนกันสองครั้ง เราสามารถเขียนโปรแกรมได้แค่ครั้งเดียวเลยนะคะ แต่กำหนดว่าให้คุณเนี่ยทำซ้ำแบบนี้ค่ะ สองครั้ง นะคะ อ่า อันนี้นะคะนักเรียนจะได้เขียนในโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรากลับมาเจอกันเมื่อไหร่ teacher จะสอนให้นักเรียนเขียนกับโปรแกรมนะคะ ลักษณะการเขียนก็คือ อ่า เมื่อเรียกใช้งานนะคะ จะมีบล็อกคำสั่งเกี่ยวกับทำซ้ำสองครั้งนะคะ หลังจากนั้นให้ใส่ บล็อกคำสั่งที่คำว่าไปข้างหน้าหนึ่งบล็อก แล้วก็เก็บน้ำหวาน เก็บน้ำหวาน นี่คือขั้นตอนการทำงานของมันทั้งหมด โดยมันมีเงื่อนไขคือคุณจะต้องทำงานแบบนี้เนี่ยค่ะ ทั้งหมดสองครั้ง ก็คือเป็นการทำซ้ำสองครั้งนั่นเอง โอเคไหมคะ โอเคนะ เดี๋ยวถ้ายังไงเรากลับมาเจอกันเราจะมาเขียนกันอีกรอบนึงนะคะ ต่อไปค่ะ เรามามีมาเรียนต่อในหัวข้อการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะคะ ในการดำเนินชีวิตต่างๆนะคะ ในชีวิตของเราอะค่ะ บางเรื่องราวนะคะ เราสามารถแก้ปัญหาได้หลายวิธี แต่ละวิธีนะคะจะมีประสิทธิภาพแตกต่างกันไปนะคะ อย่างเช่น การเดินทางจากสถานที่หนึ่งไปยังอีกสถานที่หนึ่ง โดย โดยการโดยสารรถประจำทางนะคะ ในจังหวัด มีรถหลายสาย แต่ไปจุดหมายปลายทางเดียวกันนะคะ แต่ละสายจะวิ่งเส้นทางไม่เหมือนกัน มีจุดจอดไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราจะต้องเลือกเส้นทางที่เหมาะสมกับการเดินทางของเรามากที่สุด อ่า อย่างเช่น สมมุติเนี่ยค่ะ เหมือนถ้าเกิดเป็นกาญจนดิษฐ์ มันก็จะต้องมี มันจะมี อ่า รถประจำทางหลายสายถูกไหมคะ มีดอนเนา มี อ่า อะไรแบบนี้ค่ะ หลายสาย มี กระแดะ มีกาญจนดิษฐ์ใช่ไหมคะ ซึ่งแต่ละสายอะค่ะ มันจะมีการแวะ แต่ละจุดอะค่ะ ไม่เหมือนกัน หรือจะมีเส้นทางในการเดินทางอะค่ะ ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้านักเรียนต้องการเดินทางไปตัวตัวเมืองสมมุตินะคะ นักเรียนเดินต้องเดินทางไปในตัวเมือง นะคะ นักเรียนก็ต้องเลือกก่อนว่าเส้นทางไหน นะคะ บ้านเราอยู่ตรงแถวไหน เหมาะกับการเดินทางไปในเส้นทางไหน มันถึงจะไปถึงในเมืองเนี่ย เร็วที่สุด นะคะ เป็นการใช้วิธีการแก้ปัญหาเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ อ่านักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ ในตัวอย่างนี้นะคะ รถยนต์แต่ละคันอาจวิ่งด้วยความเร็วไม่ต่างไม่เท่ากันนะคะ รถยนต์ที่วิ่งด้วยความเร็วเฉลี่ย ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หมายความว่าหมายความว่า หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยจะวิ่งได้ ห้าสิบ กิโลเมตร นะคะ ถ้าระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตร จะใช้เวลาวิ่งทั้งหมด สอง ชั่วโมง โอเคไหมคะ อ่า นักเรียนมาดูในรูปนะคะ รถยนต์ A ตรงนี้เป็นต้นทาง นี่คือปลายทางนะคะ รถยนต์ B ต้นทาง ปลายทาง อ่ะ สังเกตเลยจากรูป เส้นทางการเดินทางของรถนะคะ รถ A กับรถ B เนี่ยค่ะ มีความเร็วไม่เท่ากันนะคะ อ่ะ แล้วก็มีจุดจอดไม่เหมือนกันอีกต่างหากนะคะ อ่า เห็นไหมคะ นักเรียนดูนะ ดูรูปนี้นะ จำไว้ จำก่อนนะคะ เราจะไปดูคำตอบในหน้าถัดไปนะคะ อ่า คราวนี้เรามาดูค่ะ รถยนต์ A นะคะ วิ่งด้วยความเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถยนต์ B วิ่งด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางจากต้นทางไปปลายทางนะคะ ของรถทั้งสองคันนะคะ เท่ากันค่ะ คือ สี่ร้อย กิโลเมตร และเส้นทางของรถยนต์ B มีจุดจอด P จำได้ไหมคะ ที่รูปของตัว B อะค่ะ มันจะมีตัว P อยู่นะคะ โดยรถยนต์ทุกคันที่ผ่านจุดนี้จะต้องจอดเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง นะคะ การหาเวลาที่ รถยนต์ทั้งสองคันต้องเดินทางจากต้นทางไปยังปลายทางจะทำได้ดังนี้ อ่ะ รถยนต์ A ไม่ไม่มีจุดจอดเลยนะคะ ใช้เว- ใช้เวลาเท่ากับ สี่ร้อย กิโลเมตรต่อ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่ากับ เขาใช้เวลาในการเดินทางทั้งหมด แปด ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้จอดไหนเลยนะคะ โอเคไหม ต่อไปเรามาดูของรถยนต์ B บ้างนะคะนักเรียน นักเรียนดูนะคะ เราจะต้องวิ่งทั้งหมด สี่ กิโลเมตรถูกไหม อ่ะ คราวนี้รถยนต์ B อะค่ะ วิ่งจากจุดหนึ่งนะคะ จุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะคะ ใช้เวลาจากจุดต้นทางไปยังจุดจอดอะค่ะ เท่ากับ สามร้อย หารด้วย หนึ่งร้อย แสดงว่าตั้งแต่ต้นทางจนถึงจุดจอดนะคะ สามร้อย กิโลเมตร หารด้วย หนึ่งร้อย ก็คือระยะ ก็คือความเร็วที่เขาใช้ในการวิ่ง หนึ่งร้อย หารแล้วนะคะ ได้เท่ากับ สาม ชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงจุดจอดเขาใช้เวลา สาม ชั่วโมง นะคะ หลังจากนั้น เขาจะต้องมาจอดที่จุดจอดนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ก็เป็นว่า หนึ่ง ชั่วโมงกับ สาม ชั่วโมงเมื่อกี้เป็น สี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ หลังจากนั้นเขาใช้เวลาวิ่งจากจุดจอดไปยังปลายทางอีกนะคะ เหลือเวลาอีกแค่ เขาเหลือระยะทางอีกแค่หนึ่งร้อยกิโลเมตรถูกไหม แล้วเขาใช้ความเร็วหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหารด้วยหนึ่งร้อยเท่ากับหนึ่งชั่วโมง ดังนั้นเวลาที่รถ B วิ่งนะคะ จากจุดต้นทางไปยังปลายทางก็คือสาม สามชั่วโมง บวกกับจอดหนึ่งชั่วโมง แล้วก็วิ่งต่ออีกหนึ่งชั่วโมง เป็นทั้งหมดห้าชั่วโมง โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นรถ B จะใช้ระยะเวลาในการวิ่งน้อยกว่ารถ A โอเคไหมคะ ไปต่อนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ นะคะ เรามาดูต่อนะคะ การแก้ปัญหาในบางเรื่องที่มีความซับซ้อนนะคะ นักเรียนต้องมีการทำงานหลายๆครั้งนะคะ ทำซ้ำๆนะคะ เราอาจนำเทคโนโลยีนะคะ เช่นคอมพิวเตอร์นะคะ มาใช้งานได้ เนื่องจากว่าคอมพิวเตอร์นะคะ สามารถทำงานแบบซ้ำๆ ทำงานแบบวนซ้ำได้ดี และทำงานตามโปรแกรมได้อย่างถูกต้องนะคะ โดยอาจเลือกโปรแกรมที่เหมาะสมกับงานมาใช้ หรือเราอาจจะมีการเขียนโปรแกรมขึ้นมาใช้งานเองก็ได้นะคะ ซึ่งการออกแบบโปรแกรมนั้นนะคะ จะต้องออกแบบแนวทางการแก้ปัญหาให้ครบถ้วนทุกกรณีนะคะ เช่น การพัฒนาโปรแกรมสำหรับคำนวณเวลาที่ใช้ในการเดินทางนะคะ โดยใช้โดยให้ผู้ใช้อะค่ะป้อนข้อมูลนะคะ ระยะทางเข้าไปนะคะ กับความเร็วเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้คอมพิวเตอร์ในการประมวลผลหรือคำนวณเวลาออกมานั่นเองนะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูนะคะ ในการออกแบบโปรแกรมนั้นนะคะ จะต้องรับข้อมูลทั้งหมดสองค่าค่ะ เข้ามาเก็บไว้ในหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์นะคะ และเมื่อประมวลผลแล้วนะคะ จะเก็บนะคะไว้ในหน่วยความจำเช่นกันค่ะ โดยข้อมูลต่างๆนะคะ จะเก็บไว้ในตัวแปรนะคะ สมมุติว่านะคะ ถ้าเราตั้งตัวแปร s แทนระยะทาง ตัวแปร v แทนความเร็ว และตัวแปรตัวแปร t นะคะ แทนเวลา การประมวลผลสามารถเขียนวิธีการได้ดังนี้ค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนมาดูนะคะ ในตัวอย่างตัวนี้นะคะ หลังจากที่ว่าเรารู้ไปแล้วว่าเรากำหนดอะไรไปแล้วบ้างนะคะ เอามาเขียนเป็นอัลกอริทึมนะคะได้นะคะ ดังนี้เลยก็คือเริ่มต้นค่ะ หลังจากนั้นก็คือ ข้อที่หนึ่ง รับค่าระยะทางนะคะ มาเก็บไว้ใน S นะคะ รับค่าความเร็วมาเก็บไว้ใน V ค่ะ หลังจากนั้นมีการประมวลผลนะคะ โดยการคำนวณเวลาคือ T นะคะ จะเท่ากับ S หารด้วย V นะคะ แล้วก็แสดงผลนะคะ แสดงผลเวลา T ออกมา โอเคไหมคะ เอาใหม่อีกหนึ่งรอบนะ มาดูนะคะ สมมุติอย่างเช่น ระยะทางนะคะ teacher นะคะ ป้อนระยะทางเข้าไปเก็บไว้ใน S นะคะ เป็น สี่ร้อย อ่ะ สี่ร้อย เขียนไม่สวยหน่อยนะ แต่พอดูได้นะลูกนะ อ่ะ เก็บไว้ใน S เท่ากับ สี่ร้อย ป้อนระยะทางเข้ามาแล้ว สี่ร้อย กิโลเมตรนะคะ ต่อไป รับค่าความเร็วมาเก็บไว้ใน V นะคะ ความเร็วที่ใช้ในการวิ่งรถอะค่ะ อยู่ที่สมมุตินะคะ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้นเอา สี่ร้อย นะคะ มีการคำนวณและเราต้องการค่า t และตอนนี้นะคะ เราก็ต้องเอา สี่ร้อย นะคะ มาหารด้วย หนึ่งร้อย ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับเท่าไหร่ ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ สี่ นะคะ แสดงว่าจะใช้เวลาในการเดินทางทั้งหมด สี่ ชั่วโมง ซึ่งเก็บไว้ในค่า t ที่เราเก็บไว้ โอเคไหมคะ โอเคนะคะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการประมวลผลหรือว่าการใช้งานประมวลผลข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานในชีวิตประจำวันของเรานะคะ โอเคนะ อ่ะ คราวนี้นะคะเราได้เรียนเนื้อหาไปทั้งหมดแล้วนะคะ นักเรียนตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงตอนนี้นะคะ นักเรียนได้เรียนรู้อะไรไปหลายๆอย่างแล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยว teacher จะมีแบบทดสอบหลังเรียนให้นักเรียนได้ทำนะคะจำนวน สิบ ข้อนะคะ เพื่อที่จะทดสอบว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็จะจะมีการเก็บเป็นคะแนนเก็บให้นักเรียนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนทำอะค่ะ teacher อยากให้นักเรียนตั้งใจทำนะ เพราะว่า teacher สอนเนื้อหาไปหมดแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็วันนี้ teacher ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวคาบหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ